สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผู้บานฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมจ้า มึงเป็นไผคือว่าซื้อเจ้าของ
น้ำตาลหวานน้อยนะคะ
น้องน้ำตาลหวานน้อยคุณหญิงเจ้าค่ะ <laughs> มือนี้นะครับผม FC ถามมาหลายว่า น้ำตาลทำไมดูดีขึ้นตั้งแต่มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนมาอยู่ใหม่ๆแบบค้ำมากแล้วก็เป็นเด็กแบบขี้ไข้ข้อขี้ไข้อหย่างแบบทั้งหนาแห้งก็คือแบบยังเป็นเด็ก
สิวอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าก็ไม่เป็นหน้าก็สิวหน้าหน้า
คือมาใหม่ๆคือแบบอูแบบ
เป็นเด็กน้อยออกมาจากบ้านนอกอะค่ะทุกคน
ใช่เอาไปว่านอกคือผิวแบบคล้ำมากแล้วก็แบบตรงคอเป็นไงบ้าง
อืม
ตรงคอเนี่ยคือแบบ
เหมือนมันเหมือนแพ้แบบว่าเราทาครีมใช่ไหมอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันก็แพ้แล้วมันก็แบบ
แล้วมันแหล่ <coughs> คล้ำแดด
เออ
ผิวอาจจะคล้ำแดดแล้วก็หน้าคล้ำมีสิวผดสิววัยรุ่นมันมา
เพราะว่า แต่ก่อน แต่ก่อนจะไม่ทาครีมเพราะว่าตากแดดขับรถมอเตอร์ไซค์มันก็แดดร้อนเมืองไทยเนาะ มันก็เลยดำแบบคนเข้ามากระดำอะเนาะมันกระดำเพราะว่าแดดอย่างเงี้ย อืม
บาทที่นี่พ่อมีมือหนึ่งก็เลยบังคับว่าน้ำตาลต้องใช้นะต้องใช้เราหนึ่งเราจะเป็นนักร้องสอนเราขึ้นเวทีเราต้องดูดีเราต้องขุนก็เรียกว่าสีขุนยำตาลเนี่ยมันแบบคล้าวคืนออร่าขึ้นตอนนี้คือออร่าขึ้นเยอะมากแม่ FC บ้านแสงทองฟีเรียนคือแบบว่า ตกจะมาน้ำตาลทำอะไรมาแบบสวยขึ้นดูดีขึ้นหน้าคมขึ้นแล้วก็ผิวออร่าขึ้นถึงแม้จะเป็นผิวแทนแต่ว่าก็แทนแบบมีออร่ามีความเปล่งประกายสิวลดลงนะฮะพลกาคือแบบหน้ามันนุ่มขึ้นเนาะหน้ามันนุ่มขึ้นจากเป็นเด็กที่แบบว่าสิวนางหน้าผากนางอาจจะเยอะมาก
ใช่ ใช่ FC จะชอบทักว่า
เวลานางแบบ ใช่
ทำไมสิวเยอะขนาดนี้ทำไมแบบ
บ้านนี่พวกคอยบังคับจับจูดให้นาง จับจูดให้นางมาร์กหน้าตัวนี้นะครับผมมาร์กแล้วก็ บำรุงเจ้าของซูมือพี่น้องเนี่ยผม อันนี้รูปเก่าใช่ไหม
อืม
เปิดรูปเก่าให้เขาดูสิ
ตั้งแต่หนูมาอยู่แรกๆไงแต่มันน่าจะมีรูป
ทูไปเลยอันนั้นแหละอันนั้นแหละให้เขาดูรถ
อันนี้ตอนนั้นตอนที่
น้ำตาลตอนที่มาใหม่ๆนะครับ
<laughs> อันนี้มาใหม่ๆนี่ขึ้นเวทีครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่ หน้าแบบน่ากลัวมากเลยนะครับน่ากลัวมากคือตอนนี้คือแบบคนละสีผิวเลยผิวสีเลยสีผิวเลย
คือ โก กีถ่ายให้พี่บิ๊กดู
ดูดิ คนละสีผิวเลยนะฮะผมเพราะมาร์กหนาทุกวันพี่น้องนะฮะผมอ้าว นี่แหละพี่น้องตัวนี้คือเป็นมาร์กนาริตะมาร์กนะครับผมกระปุกละ590 บาทมาร์กแล้วล้างออกมาร์กทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงมาร์กทุกวันไปเลยนะครับผมกระปุกหนึ่งใช้ได้เป็นเดือนวันนี้จะโปรโมชั่นนะครับผมจัดโปรโมชั่นปกติ กระปุกละ590 บาทวันนี้ขายแค่299 บาทจาก
299 บาทส่งฟรี
590จาก590 บาท
อืม
ลดเหลือ299ส่งฟรีส่งฟรีกี่กระปุก
ทุกกระปุก
ทุกกระปุกสั่งกี่กระปุกก็ส่งฟรีถูกไหม
แต่กี่กระปุกก็ส่ง ใช่
ส่งฟรีทุกกระปุก คนลุก ประหยัดไปกี่บาท
ประหยัดไป291 บาทนะคะ
จากกระปุกนึงเนี่ย590วันนี้เหลือ299 FC ถามมาเยอะน้ำตาลทำไมหน้าขาวขึ้นทำไมออร่าขึ้น
ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
สิบ่ดูดีขึ้นในพี่น้องคัดขี่ไข่แห่วสัน ออกคู่ถังหนึ่งขี่ไข่ข้อน่ะพี่น้อง ขี่ไข่ทอดโถบอลซาลักบ้านข่อยได้ <laughs> นั่นแหละพี่น้องเพราะตอนนี้คือแบบออร่าแล้วก็คือนี่แหละ
ดูดีกว่าแต่ก่อน
สิ่งที่เราอยากจะบอกพี่น้องนะครับผมตอนนี้คือขายมาแล้วมากกว่า2ปีขายมาแล้ว2กว่าปีขายดีมาตลอดวันนี้จัดโปรให้จาก590เหลือ299ส่งฟรีทุกกระปุกใครสนใจนะครับผมสามารถสั่งได้แอดไลน์ @590ulexe หรือคลิกลิงก์ไลน์ภาษาอังกฤษที่เราปักหมุดไว้ได้นะครับผมโอเคนะฮะ
ด้านบนนะคะ
590ลดเหลือ299ส่งฟรีสวัสดีจ้า
ส่งฟรี สวัสดีค่ะ